ภาษาไทย ภาษาของเราง่ายนิดเดียวค่ะ
Names of shapes. Names of shapes.
รูปทรง รูปทรง
Square. Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Rectangle. Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า
Pentagon. Pentagon.
ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม
Hexagon. Hexagon.
หกเหลี่ยม หกเหลี่ยม
Octagon. Octagon.
แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม
Diamond. Diamond.
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
Triangle. Triangle.
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
Circle. Circle.
วงกลม วงกลม
Oval. Oval.
วงรี หรือรูปไข่ วงรี หรือรูปไข่
Heart. Heart.
หัวใจ หัวใจ
Cross. Cross.
กากบาท กากบาท
Arrow. Arrow.
ลูกศร ลูกศร
Star. Star.
ดาว ดาว ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะคะ และยังสามารถติดตามได้ใน Facebook Page เด็กลูกครึ่งเรียนภาษาไทยค่ะ และยังมีอีกช่องทางหนึ่งใน TikTok ช่องครูโฟก UK นะคะ แล้วพบกันค่ะ